ไม่ใช่ไงเขาไม่ส่งหรอก
บัตรหมดอายุ อะไรแล้วหมอหมอหมอ
เอาหมอเร็ว ทำมาใช้ไปครั้งเดียวเองมั้ง
อะหมูหมูหมู
ทำอะไรนะ บ้านแม่งหมดอายุ
ทำเพื่ออะไรเนี่ย
เอาดีๆเร็วเร็วเร็ว
เจ็บไหมอะเจ็บไหมอะ นี่ไม่โดนไม่โดนไม่โดนบัตรหมดอายุใช้ไม่ได้
เจ็บไหมอ่ะ
โอ้ไม่ได้ลมเลย
โอ้ไม่ได้อารมณ์เลยมา
เหรอ
บัตรหมดอายุเลย
อ่ะโน้ตโน้ตโน้ต
อ่ะถ่ายถ่ายถ่าย
ทำอะไรกันมากูงง
กูเหนื่อย
บัตรเกินไม่หมดอายุ
เอาพอแล้ว
อ่ะแบกแบกแบก
เอาแล้วไปให้บอยบอกก่อนเดี๋ยวมันไล่กลับมาหมด
มันฝั่งนี้ก่อน
เออ
เสียชื่อหมด
บัตรไม่หมดอายุไม่ก็ไม่ได้
นี่ต้องมีแก้วที่คอตายแล้ว
เอาเก่งโยนไปเลย คุยใส่มัน
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
บัตรหมดอายุอ่ะ หักเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาต้องไม่ทำลาย
ไปไหนแล้วอ่ะ
หักแน่เลย เออ
ไม่หักแค่ปากมัน
ไม่บัตรหมดอายุมันแข็งแรงด้วย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบินเลยไม่หักไม่หัก
ไหนพูดสิพูดพูดพูด
ตรวจสอบว่าบัตรไม่ดี
ให้ดูมันเป็น มันไม่หมดอายุ
อะจูแล้วจู
ไม่เอา
จูจู
จู
จู
จูแมงแก๊สสิบ
จู จู
แล้ว
จู
ทำหน้า
เอากาวมาดมมัน เอากาวมาดมมัน
กึยเรากึย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หมอทำเสียงเร็ว เร็ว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 
เฮ้ย
ไอ้หมอ
หวาย
เหี้ยหวาย
ไอ้ล่างไอ้ล่างไอ้ล่าง
เอ้าทำไมหมอต่อร่องวะ
ไอ้ร่องมันจะปาใส่หัวเราไหมเนี่ย
ทำไม ทำไมหมอต่อร่องวะ
เร็ว
อะไร ไม่ถ่ายแล้ว
อ้าว
อาจารย์ไม่มาเหรอ
เร็ว
แล้วไป บัตรหมดอายุแล้ว
แล้วเมื่อกี้บอกว่า
อะไรวะ
ห้าเหลือ
บัตรหมดอายุเลย บัตรหมดอายุเลย
อ๋อ ขอโทษ
ไม่เอาเดี๋ยวทำอะไรเก่าๆ
กูกูกูฟังไม่รู้เรื่อง
เออเกาอะไรเกาอะไร แล้วก็
เกาอะไรเกาอะไร
อะไรเกาอะไรไปอ๋อถูกใจ ไปไม่ทัน